สำรวจหลังบ้านจ้า สำรวจหลังบ้านอันใดที่ ที่สามารถ ทำความสะอาดได้ เพราะว่าบางครั้งมันเป็น มันเป็นนกนะพี่น้องค่ะ นกแล้วก็บ่ค่อยเป็นคนที่แพ้ขน พวกฝุ่นเป็นโรคเป็นภูมิแพ้แหมพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นที่โล่งของ ธนาคารเขายึดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิเก็บกวาดรอบบ้าน อันนี้ก็ไว้นั่งเล่น ก็จะประมาณนี้ เราจะไปหาชั้นรองเท้ามาวางไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่ง คิดว่าเนาะ เวลาเด็กน้อยมาหลายๆ สิได้มีเวลามีหม้องนั่ง ตรงนี้สามารถเฮ็ดหม้องนั่งกินหมูกระทะได้พี่น้อง นี่ เพราะว่าเพื่อนลูกบางครั้งมาก็มาหลายห้าหกคนก็ต้องจัดสถานที่ใหม่ อันนี้ก็คือต้องเอาออกนะคะ จะเอาไปไว้พู้น มุมพู้นให้เบิด แล้วก็จะมีลานเก็บกวาดบ้าน นี่แหละชีวิตประจำวันนะคะพี่น้องค่ะ มนุษย์แม่ สามารถนั่งได้ เก็บกวาด ทำความสะอาดแล้วก็นั่งได้จ้ะ ใส่ติดต่อ เก็บกวาดให้ดี นี่ก็สะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นหมา เพราะว่าเราจะไม่ให้หมาเข้ามาเลย เนาะ โอเค ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ